สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงผมไม่ดีหรือว่าเปลี่ยนไปอะไรก็ขออภัยนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยสบายนะครับ เหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็ไม่เป็นเพราะอะไรนะครับ เน็ตไม่มีหรือว่า ไม่มีเงินเติมอะไรประมาณนั้น ก็เลยต้องเก็บเงินสักหน่อยนะฮะ โอเคก็ผมก็มีแค่นี้ผมข้ออ้างก็จะไม่มีไม่ใช่ข้ออ้างสิผมทำ แบบนี้ผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเชื่อกันนะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงก็น่าเชื่อด้วย ตอนนี้ก็ยังเจ็บคออยู่เลยนะฮะ ครับ ตอนนี้ถามว่าทำไมผมไม่เล่นแบบ วงกลมตีเขานะครับ ผมภูมิใจที่ได้เล่นแบบนี้นะครับต่อให้แพ้ผมก็ยอมนะครับ พอได้เล่นแบบนี้ผมก็พอใจแล้วโอเค นะฮะ ผมไม่ได้ไปแคร์เลยไอ้คนที่ว่าบอกว่า โอ้กากจังเลยกากจังเลย ไม่ได้แคร์เลยนะฮะ เชิญ พูดเลยนะครับ แบบว่า ต่อให้คุณจะเล่นเก่งขนาดไหนก็ตามนะฮะ ถ้าคุณไม่ได้อัดวิดีโอ หรือว่าลงคลิปแบบผมคุณก็จะได้เข้าใจเองเลยนะ วันนี้จะมาคุยถึงยอด sub ผมด้วยแล้วกันนะเนาะ ยอด sub ผมก็อยู่ที่38นะครับ ก็นะก็ประมาณอยู่ตรงนี้นี่แหละ จะพูดถึงว่ายอด sub ผมนิดนึงนะครับ เพราะว่า ยอด sub ของผมจะน้อยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้แคร์นะครับ อันนี้ผม จริงนะครับอันนี้ผมแบบว่าจะพูดยังไง พูดง่ายๆเลยคือว่าที่ผมลงคลิปเนี่ยผมไม่ใช่เพราะอะไรผมชอบพูดคนเดียวใช่ไหม แล้วคราวนี้เพื่อนมันก็หาว่าผมบ้า ผมก็เลยแบบว่าทำคลิป เพื่อเป็นข้อแก้ตัว ให้ พวกเพื่อนผมนั่น รอผมนะครับว่าไอ้บ้าไอ้บ้าอะไรประมาณนั้น ขอทุกท่านเลย แบบปีกันนะครับ จะแบบ ของขโมยของไปนะ ก็ พอจะได้นะพอจะได้ เรา จะออกไปยังไงล่ะนี่ ตกใจไหม จิบหายแล้ว คนไม่นะ โอ้ หายแล้วนะ เดี๋ยวขุดกันไปนะ ถ้าขุดแรงกันไปก็ ขาดจะไม่ได้กี่เรา ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ น่าจะไม่สบายจริงๆนั่นแหละ ไอชิบหายแล้วไอชิบ ดูของมันครับวิ่ง อย่างโหดไหมครับ แต่ผมก็ได้ เฮ้เจ้ามันเตะ ว้าว ใครวะไอ้ฮันไอ้ฮันไอ้ฮันไอ้ซิบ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  ปั๊บปั๊บ เอือ เฮีย โอ้โห นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ไว้ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางสิตรงกลางมีภัยมากมายอย่าไปคิดเชื่อลงไปตรงนั้นอีกผมจะไม่ไปอีกเลย ผมจะรอแบบว่าให้พวกมันบอกก่อนแล้วเราค่อยไปร้านเนาะโอเค ตามนั้นเนาะหา ไอ้สาวน้อย เกลียดอันนี้สุดเลย กล่องข้างล่างมันชอบบักอะ ขอให้บักเตอร์ ก็สักครั้งหนึ่ง ก็ อัดคลิปนี้เสร็จก็น่าจะหลับแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก4 ทุ่มได้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าโรงเรียน อาหารมาบักด้วย คนดีจังเลยวันนี้ ไม่มีใครนะ โอเคคราวนี้เราจะรอให้มันไป แบบว่า ลาดเอ้ย พีกันก่อน เอ้าผมอยู่ตรงกลางเลยเหรอ เอ้าเหี้ยวิชิบหาย มิสเตอร์มาดามอะไรเนี่ย โอเค เอ้ยฟอบนั่นคือด่าไว้ก่อนเลยนะ ก็แต่เราเป็นพวกกันเราเป็นพวกกันนายนายนาย เป็นพวกกันซะที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย ขอโทษที่ใช้คำหยาบแต่ผมไม่ชอบเล่นแบบทีมจริงๆ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าสกาวอล ถ้าถึงจะมีสกาวอลแบบ เป็นทีมอะไรก็ ถ้ามีแบบทีมก็ช่วยทิ้งแต่ว่าพวกรหัสไว้ด้านล่างให้หน่อยนะครับ อยากเล่นเหมือนกันนั่นแหละแบบทีมน่ะ นะ โอ้โหสโนว์บอลหรือไม่สาวน้อย จนก็ลายไม่เบาชนะ ถ้าจะโดนฤทธิ์ของข้าไปบ้างแล้วเจ้าจะกลัวไหมเนาะโอ้ยไอชิบ โอ้โหเป็นแบบนี้เลยแหละ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ หมาก็หอนอยู่นี่แหละกูกลัว <laughs> ไอชิบหาย โอ้ย Oh my god ว้าสกินเท่นี่ว่า มีคนนั้นอะเท่นะ คนนั้นอะ เท่ โอเค skin ผมก็เท่ ไม่ใช่สี skin ผมก็ไม่ แต่ว่าก็เท่เท่าไหร่นะ วันนี้ก็ต้องไปอบรมอีกก็เซ็งอ่ะ ก็ไม่ได้ลงคลิปอีกแล้ว คิดถึงท่านผู้ชมนะเนี่ยนะผมอย่าหาว่าผมไม่ได้คิดถึงเลยเด็ มันมีเหตุผลจริงๆที่ผมไม่ได้ลงอ่ะแค่นี้ โยมคงเข้าใจนะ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 โอเคจบ โอ้ยเฮีย แบบว่าขอใช้คำหยาบไปแล้วนะ มันพูดกับท่านผู้ชมแบบนี้เลยใช่ไหมอะไรประมาณนั้นโอเค เอาหลุด ครับ จบ ชิบหาย ปั๊บ ปั๊บปั๊บ มัว โอ้โห เซิร์ฟนี้นี่เป็นเซิร์ฟของไอชิปผู้หญิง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 โอ้ไม่ชอบรังแกเลยนะเนี่ยตี เธอช่างน่ารัก ทำให้ฉันต้องอดใจมองไม่ได้ โอ้จะก่อนนี่แล้วโอ้ยสน้อย โอเคตกไปแล้ว ตอนนี้ กูไปกอง ลาชัดมึงลาชัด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  น่า โดนฆ่าอย่างน่าเสียดายไอ้คนละนะ แบบ ชิบหายดาบกู จะคงหน่อยเล่นภาคนี้แอบ พูดตรงไม่ถนัดเลย แต่ผมก็ชอบเล่นแบบ นี้บ้างมีของของเขาอ่ะต้องเข้าใจหน่อยอ่ะ ไอชิบหาย ถึงแบบว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศหรือว่าของคนไทยผมก็ไม่รู้น่าจะต่างประเทศนั่นแหละ แต่คนไทยเล่นเยอะมากนะครับผมพูดตรง ชิบเองเลย บอกแล้วว่าเอาของหมดแล้วอ่ะ โอ้ หายเลยนายนายนาย น่าอ่อนเกินไป น่าเราร่วมมือกันได้ดีอีชิบไป โอ้ my god ดูชุดมันดิ ผู้ชมเห็นชุดมันไหมครับ โคตรโหดอ่ะ ชิบหายสักตาหนึ่งมีแบบนั้นได้ ชิบหายเลย แต่ประเด็นคือไม่เคยได้ไง ไม่เคยได้อยู่แต่ไม่ได้เยอะ วิชิบโอ้ มึงวาร์ปได้เลยอ้าวมันโตมันตัวไหนเว้ย เฮ้ยเนี่ยฝรั่งเขาไม่แก้บั๊กอะไรเลยก็วางของเรื่อยๆเลยนะเนี่ย นะทุบก็ได้อีกไง โอ้ยชิบหายเลย ไปเถอะ เดี๋ยวนานกลับแป๊บนึงโอเค อีก ประมาณ10 นาทีผมก็จะหลับแล้วมั้ง แปลว่าตอนนี้ตัดสุดท้ายเลยแล้วกันนะผมจะพยายามเล่นให้ชนะแล้วกัน อัดวิดีโอ <laughs> แล้วกันนะฮะ อัดวิดีโอทีไรนี่ ไม่ชนะเลย เวลาเล่นแบบว่า เดี๋ยวๆอยู่บ้าน ดันชนะไปได้ เป็นไม่ได้โน่นนี่ แป๊บแป๊บ นะรอบอ โอเค ฉันมีทางเลือกเติมแต่ฉันที่ถูกทิ้งไป ร้องผิดขออภัยชิบหายเอ้ยถ้าร้องมันเป็นจะร้องสมัยโอ้โห ฉันหน้าเลย ฉันหน้าช่องเลยนะ อีรอค่อยไปลาได้ไหม ปั๊บปั๊บไม่ใช่ว่าธนูบอลธนูมาสอยนะ เฮ้ยเสร็จแล้ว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 โอ้ยชิบหาย โอ้โห ปั๊มน้ำ ชิบหาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย โอ้ยชิบหายแพ้เรารวยคิดแค่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปนะ แป๊บนึงนะครับยังไม่จบยังไม่จบ โอ้โหเสียงสาว น้องสาวเก็บมาแล้ว น้องสาว